มันปืนอะไรอ่ะ
ปืนลอยกับตะเกียบ
ปืนหลอดกับตะเกียบ
ใช่เดี๋ยว
ไหน <laughs> มันทำได้เหรอมาทำอะไรตอนนี้อ่ะ
อะไร
มันคืออะไรจะเอาไปยิงอะไรคะลูก
ต้องต้องเด็ก
อุ้ย <laughs> ไม่ได้นนไปเอาฟุตบอลมาเตะกันดีกว่าไปไปดูปลากันดีกว่าไปเราไปเดินดูหลังบ้านกันไป ย่าเดินดูหลังบ้านดีกว่าเนาะ ไปเร็ว ไปดูหลังบ้านมีอะไรมั่งอ่ะ
มีแต่ไข่
โอ้โหอากาศตอนเย็นวันนี้เป็นยังไงลูกเย็นสบายดีเนาะ อากาศไม่ไม่ค่อยร้อนวันนี้เย็น
สบาย อันนี้เหรอ เอ้ยมาถึงรังมดเลยอะ
นี่มีต้นมะเขือมะเขืออะไรเนี่ย
มะเขือ
มะเขืออะไรไม่รู้เขาเรียกมะเขืออะไรมะเขือขื่นเหรอบ้านเราอะ
ไม่รู้
โอ้ตะไคร้เยอะมากเลยตะไคร้เดี๋ยวดิ
ไข่ อันนี้พ่อปลูก
ใครปลูกนะ
พ่อ
พ่อเหรอมีต้นมะละกอด้วย เมญ่าพามาชมสวนดีกว่าสวนตอนค่ำๆมืดๆมาทำอะไรตอนนี้อะนะ
แม่มีต้นมะขามอยากเอามะขาม
เดี๋ยวมะขามนี่ก็ต้องได้โค่นมันทิ้งแล้วนะเนี่ย
หนึ่งสอง อุ้ยอันนี้ไก่อยู่ไก่อยู่
ดูดิชนมะลิ
ตุน
ชนมะลิ
มาทำอะไรที่นี่
เออชนมะลิมาทำอะไรที่นี่ตอนนี้ มาดู
ดูตอนนี้
ค่ำๆมืดๆมาทำอะไร สวยนะเนี่ยน้องๆแม่เนาะ
หนูชอบ
โอ้ยังไงอะคะ